ต้มไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ พบพ้อกันมื้อนี้ก็สวยๆ ของวันที่ 24 สิงหาคม 2567 พี่น้อง วันเสาร์มื้อนี้ ผู้เฒ่าก็หยอดน้ำส้มแล้วอันหนึ่งหั่น สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งข้าวจักคราวกัน สิหาหน่อไม้พร้อมเด้เดี๋ยวนี้ บ่ได้ลงคลิปอาทิตย์หนึ่งล่ะ บ่สบายพี่น้องเอ้ย ตามภาษาผู้เฒ่าหั่นล่ะ เจ็บออดๆแอดๆ ไปสิพาไป ย่างลัดไปนี่ล่ะนี่ ย่างลัดไปนี่ล่ะนี่ หาเบิ่งหน่อไม้ไล่มาต้มไว้ถ้ากินกับแจ่ว ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อ เข้าสู่ช่องยูทูบผู้เฒ่าแชนแนลอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งงัวกินหญ้า หมดแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าเอาไว้ให้กินหมดแล้ว หมดแล้วก็นอนแล้วบาดนี้ มื้อแลงพุ้นแล้วเข้าคอกเทื่อเดียว มื้อแลงก็เข้าคอกเทื่อเดียว กินเฟือง นี่ตัวเล็กสุดอันนี้ ขายไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ 18 ตัวบาดนี้ ทยอยขายไปเรื่อยๆ นี่เกษียณแล้ว บ่ไหวแล้ว ครึ้มมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย แฮงย้านนั่นฝนตก ห้ำยาง ลวดพี่น้อง ขวมลวด โอ้ย โอ้ย ปล่อยไฟ งัวกับมันอยู่นี่แหละนี่ คู่สานี่ละ ข้าวปีนี้รู้สึกว่าสิบ่ปานใดเด้พี่น้อง บ่เท่าปีกายนี่เด้ ผู้เฒ่าซาเบิ่งว่าปีกายนี่ โอ้ย ล่มแล้วปานนี้ คุ้มข้าวนาหว่าน แต่ว่าก็พอเบิ่งอยู่เด้แหละว่า ก็งามอยู่ แต่ว่าสิเป็นหมากเป็นเม็ดเป็นหน่วยส่ำใด เดือนหยังล่ะพี่น้อง เดือน 8 เดือน 9 แล้ว เดือน 9 ดับกับวันที่ 1 นี่ตั๋วพี่น้อง สิงหากันยา วันที่ 1 กันยานี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ เก้าดับ ข้าวประดับดินเด้ บุญข้าวประดับดิน เก้าดับก็คือ แรม 15 ค่ำเดือน 9 พี่น้อง ถ้าดับนี่หมายถึงเดือนแฮม เดือนแรมพุ้นละ วิวอันเก่าอันเดิมนะพี่น้อง ยามนี้ก็สิเขียวไปทั่วท่งพุ้นละ ย่างไปหากอหน่อไม้เด้ พาพี่น้องเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ทางย่างงัว ไปล้อมไว้ แต่ปานนั้นมันก็ยังป้อนคอกิน มันอึดแนวกิน สิหาหน่อไม้ฝั่งพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย แดดแล้วก็ครึ้ม ครึ้มแล้วก็แดดอยู่ 50 องศา 50 เปอร์เซ็นต์มื้อนี้ เมื่อวานก็ตกยามมื้อแลง ตกก็บ่พอสิเปียกย้อนดอก ตกก็ได้ แต่ว่าฟ้าฮ้องเป็นตาหน่าย โอ้ย ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ฟ้าฝนสิลาแล้ว เดือน 9 กลาง 9 กลาง 10 นี่ก็ กลาง 10 นี่ก็จะหมดแล้ว ก็เป็นยางฝนแล้วบัดนี้ ฟ้าผ่าหัวปลาเข็งมื้อใดก็แม่นหมดมื้อนั้นล่ะ มากับฟ้าผ่าได้พี่น้อง ไปกับฟ้าผ่า ผู้เฒ่าใส่ตรงไว้ ยามคันน้ำมากแล้วจั่งได้ เดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้แล้ว มีแต่บักหอยเข้าไปแล้วพุ่น เอาไว้แต่ก้อย หอยเชอรี่ ผู้เฒ่าปล่อยน้ำลงไป มาพี่น้อง พ้อกันอยู่ป่าหน่อไม้ นี่พี่น้อง หน่อไม้ ยาวโพด สับออกซะก่อน มันสับอันแก่มันออกนี่ ไว้ต้มไว้ถ้ากินตั๊ว แซ่บอยู่เด้อล่ะ หน่อไม้ไร่ บ่มีก็ยังซื้อเนาะพี่น้อง อันนี้มันมีแล้วก็หาเอา โอ้ย โอ้ย ล้ม นี่หน่อหนึ่ง บ่มีผู้มาหาเทื่อแล้วมันจุดขึ้นเหี่ยว เอาอยู่บ่หน่อน้อยๆ จังซี่ พุ้น พุ้นพี่น้อง พุ้นนะ บ่มีผู้มาหาจักเทื่อหลาย มันเป็นลำซะ สูงหลายมันก็บ่มีแนวกินเด้ มันอ่อน มันบ่อ่อน มันได้หน่อย เอ้ย บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็หาหน่อไม้นี่แหล้ว เป็นหมู่กัน เออ พี่น้องเอ้ย นี่ตัวหนึ่ง ผู้เฒ่าหิวนอนเดี๋ยวนี้ โอ้ย เอากะว่ามันนั่นก็พอแล้ว นั่นมันเต็ม อย่ามันเต็มหม้อนึง ขายบ่พอสิได้ขายดอก ผู้เฒ่าบ่เคยหาขายจักเทื่อ โอ้ย คิดฮอดลูกฮอดหลาน ซุมหนีไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หน่อไม้หน่อแมง หาแบบเอาหน่ออันขาวๆ นะ หน่อกำลังสิพ่น มันขึ้นเป็นลำก็หลายต้นแล้ว บ่มีผู้เอา ผู้เฒ่าก็เห็นอยู่ มากรีดยาง กายไปกายมาคู่มื้อ มากรีดยางสวนนี่ หมดละบ่บาดนี้ หน่อหลายก็เอาไว้ให้มันใหญ่ค่ะ เอาไว้ให้ผู้อื่นมาหา เหลือแต่ตัวใหญ่นี่ล่ะนี่ หน่อน้อย ผลบ่ดีมันละหน่อบ่งาม นี่พี่น้อง บ่เอาอันนี้ แต่ว่าคันบ่มีแท้ๆ ก็เอาได้อยู่แล้ว ก็พอได้กินได้อยู่ ว่าพี่น้องมาหาหน่อไม้หน่อแมงตั๊ว หาอยู่หากิน มันจักสิเฮ็ดหยัง บ่ได้ถ่ายคลิปจักเทื่อ ฮะ ได้หลายเติบแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกอพู้นบัดนี้ อีกกอหนึ่ง กอนี้เห็นแต่ฮอย กอนี้ เห็นแต่ฮอย คันเคลียร์หาคัก คันคือยามมันอึดมันก็ได้อยู่ เจ้าขี้คร้านเคลียร์ เอากออื่น คันบ่ได้กอนี้ก็ได้ แต่หั่นก็คันแกงก็พอแกงแล้ว เพิ่นมากรีดยางเพิ่นละตัดออก เพิ่นเห็นเพิ่นละหักเอา นั่น เห็นแต่ฮอยหักเอา ไป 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 ไปทางอื่น ยังหลายกออยู่ ที่สวนผู้เฒ่าพุ้น มาเบิ่งทางนี้บัดนี้พี่น้อง มันบ่ได้ก็พอแกงกันละวะซ้ำนี่ ซ้ำสิแกง ใส่ยอดบักบวบ ใส่ยอดบักอึก็ได้ หาเครื่องใส่หลายๆ กินก็บ่หมดพู้นแหละ นำคนสองคนนี่ ยางน้อยมันหึม เลยบ่กรีด กรีดแต่ซุมเทิงพี่น้อง ออกดีๆ แล้วยางน้อยก็ได้ แล้วงัวก็ปล่อยมาเลี้ยงทางนี้เลย ทางงัว บาดนี้กรีดยางแล้วก็พักไปก่อนแล้ว มันนุ่งเสื้อแขนสั้นเด้อพี่น้อง แต่ว่าจุดยากันยุงมานำอยู่ โอ้ คันซั่นแล้วบ่ได้แล้ว บ่มียากันยุง โอ้ ครึ้มปานเบิ่งแน่พุ้น มันสิรอดบ่ล่ะมื้อนี้ ฟ้าฝน นั่นบ่เหลืออยู่ทางตก มื้อแลงก็จักสิได้กรีดบ่แล้ว คืนแรกซ้ำ มีบ่หรือมีแต่ฮอย โอ้ย อีหลี มันก็น่ามีแต่ฮอยพุ้น ฮอยหักเอาเด้พี่น้อง แต่ว่าหน่อน้อยเขาบ่เอา โอ้ หน่อนี่นะ ปันกันกิน ก็บ่น้อยแล้ว ได้หน่อหนึ่ง ได้หน่อหนึ่ง เพิ่นหักเอา เมื่อวานนี่ ได้หน่อหนึ่งตื่มกัน ตัวนี้ก็สิหมดแล้วเนี่ย เขาเอาหมดแล้ว บ่อยู่ในแท้ โอ้ย ขาจัน ได้หน่อหนึ่งอีก โอ้ ขาปั่น ปั่นขาโต้ยเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นปีแข้งเด้ กอนี้ได้สองหน่อ หาลำขี้เก่า ไปแล้วไปหาเลาะเถียงไปแล้วตื่ม อีกกอหนึ่งพี่น้อง โอ้ ฮ้อน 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 ส่ำนี้ก็เมื่อยเด้อ แต่เก่าไปหาทางภูจังซี่แหละพี่น้อง หาคานหาไป กอนี่ก็ย่านบ่มีอยู่ แต่เก่าได้กอละเจ็ดแปดหน่อพุ้นเด้ ผู้เฒ่าว่าสิมาแต่หลายมื้อแล้วบ่ได้มา คาเมื่อยอยู่ เอ้า พอแกงอยู่ดอก เดี๋ยวไปหาทางเถียงตื่มกัน ไปพี่น้อง ไปความท่งไว้พุ้น ทางเถียงพุ้นก่อน ไป พาเขาลัดท่งไปแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ พุ้น ไปโซนพุ้นแล้วพุ้น ถึงแค่หน้า เอ้ ฮอดป่าหน่อไม้จั่งเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ผมท่งมาพี้แล้วพี่น้อง ฮอดกอไผ่แล้ว มีบ่ ไฮ่นี่บ่งามเด้อ ไฮ่นี่พี่น้อง มันน้ำไหลลงมาทางนี้ คันแท้นาก็บ่อยู่จักเทื่อแล้ว น้ำมันมาแฮง มาแต่สวนยาง เป็นคลองไหลลงมา บ้านปานใดก็บ่อยู่ ต้องเฮ็ดสระไปนี่ เบิ่ง มันมีบ่เลาะนี่ เมื่อย ฮ้อน บ่ได้ก็พอแกงอยู่ดอกว่า แต่ว่าสิหาตื่มกัน คือบ่คือปานใด ซุมนี้มันเฒ่าเลยเด้ กอไผ่แล้วนี่ โอ้ย เขาก็สิออกน้อยๆ นึง ซุมผู้หญิงมาหาเขาสิเคลียร์หา หาจนได้พุ้นเด้พี่น้อง ผู้เฒ่านี่ โอ้ย เห็นแต่หน่อใหญ่จั่งเอา แดดออกแล้วพุ้น นั่นก็บดอีก เอ้ย โอ้ นี่เด้ มีอยู่ตัวละ หน่อใหญ่ หน่อไม้ไร่ใหญ่ ใส่ละเสียม อีกหน่อหนึ่ง โอ้ย มดกัด มดคัน กอได้สอง อีกบ่ โอ้ เอาหน่อใหญ่ มันเอาหล่นแล้วนี่ หน่อใหญ่นี่พี่น้อง มาอันเป็นลำ บ่เต็มหม้อแล้วบ่ ซ้ำนี่ บ่เต็มหม้อต้มแล้ว ตำแจ่วขึ้นมาก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ หน่อไม้ต้มใส่ หน่อนี่มีบ่ ต้นนี้มีบ่ อันแหนงมัน แหนงมันก็ใหญ่เด้อพี่น้อง งัดเอา เอายากเลย นั่นน่ะ มันได้หน่อยเด้ ใส่ละปลายมันตัวนี้ นี่พี่น้อง นี่สองแล้ว ที่เต็มคุแล้วนี่ พอแล้ว บ่ไปหาอีกดอกบาดนี้ ง่ายแล้วพี่น้อง พอกินแล้ว นี่ตัวนี้จนขึ้นลำ เนี่ย โอ้ย ลูกพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ขาวๆ พุ่น ตัวนี้น่ะขึ้นลำแล้วนี่ โอ้ย อยู่ปลายๆ พุ่นกับตัวนี้ พอละ เดี๋ยวออกก่อน มันเปลี่ยนก่อน เออ หก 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 หวาย ป่าหวาย เอ้ย น้ำหวายเกาะพี่น้องเอ้ย กบตัวลงสาเอานะ ออกมันไปวิดกันเถอะเว้ย อันกอนี่มันกอไม้บง เซาเอาแล้ว เอาก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วก็เอา หน่อหนึ่งนะ เห็นบ่พี่น้อง หน่อนั้นบ่แม่นน้อยๆ เด้ หน่อไม้บง อันนี้หวายนี่ เป็นบักสูงล่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ หน่อไม้บง เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็เฮ็ดตอก ปล่อยให้มันยาวๆ เฮ็ดตอก ผู้เฒ่าก็ฮื้อผักตบพร้อมเด้อ มื้อละเล็ก มื้อละน้อย มันหลายเวียก มื้อละเล็กมื้อละน้อย วานก็ได้น้อยหนึ่ง วานก็ฮื้อขึ้นมาใส่อันนี้ได้น้อยหนึ่ง คาดเกาะมา คาดเหล็ก นะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ละ ผู้เฒ่าสิไปหาดังไฟต้มหน่อไม้ พักผ่อนจักคราวก่อน สวัสดีครับ